บางคนอาจจะมีความสุข และความพึงพอใจในวิถีชีวิตของตน แต่หลายๆคนยังคงสับสน กับชีวิตที่ไม่ค่อยจะลงตัวเท่าไรนัก บางคนอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเสียใหม่ อยากเป็นคนใหม่ ที่สมบูรณ์พร้อมในทุกสิ่ง ซึ่งก็ต้องออกแบบชีวิตให้ดี เราทุกคนกำลังเป็นผู้ ออกแบบชีวิตของตนเอง หลายคนเข้าใจว่า อาศัยเพียงความฉลาด ความสามารถแล้ว ทุกอย่างก็จะสำเร็จได้ แต่ท่านผู้รู้ท่านมองลึกไปกว่านั้นว่า ต้องอาศัยกำลังบุญบารมีเป็นหลัก ส่วนความรู้ ความสามารถเป็นส่วนประกอบ เพราะกำลังบุญจะดึงดูด ทั้งคนฉลาด และคนดีมาร่วมงานกับเรา รวมทั้งทรัพย์สมบัติ และสิ่งสนับสนุนทุกอย่าง เพื่อความสำเร็จ ที่เราปรารถนาจะได้สมหวังดังใจ เพราะฉะนั้น บัณฑิตนักปราชญ์ในทุกยุคทุกสมัย จึงไม่ละเลยในการสั่งสมบุญ เพราะบุญเป็นบ่อเกิด แห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิต พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย อปทานความว่า โกสัจจังพยโตทิสวา วิริยารัมพัญจะเขมโต อารัฐวิริยาโหทะ เอสาพุทธานุสาสนี ท่านทั้งหลาย จงเห็นความเกียจคร้านว่าเป็นภัย แต่เห็นการปรารภความเพียรว่าเป็นความปลอดภัย และปรารภความเพียรเถิด นี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ความขยันหมั่นเพียร เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ชีวิตเราเจริญก้าวหน้า คนเราถ้าเกียจคร้าน ในการประกอบสัมมาชีวะแล้ว ก็ยากที่จะดำรงชีวิตอยู่ ในโลกนี้อย่างมีความสุขได้ ความขยันหมั่นเพียร จึงมีความจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์ หรือบรรพชิตก็ตาม ชีวิตของนักบวชมีเป้าหมาย คือการสลัดตน ให้พ้นจากกองทุกข์ มีความเพียรในการปฏิบัติธรรม หากขาดความเพียรแล้ว ย่อมไม่สามารถจะบรรลุธรรมได้ ดังเรื่อง ที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้นะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล มีกุลบุตรคนหนึ่ง เป็นชาวเมืองสาวัตถี ได้ฟังธรรมจากพระบรมศาสดาแล้ว ก็เกิดความศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา จึงได้ออกบวช มาบวชแล้วก็พักอาศัย อยู่ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร จนกระทั่งครบห้าพรรษา แล้วก็ขอลาพระอุปัชฌาย์อาจารย์ ไปแสวงหาที่ปฏิบัติธรรม ได้เข้าไปพำนักอาศัย อยู่ในป่าแห่งหนึ่งแถวหมู่บ้านชนบท พวกชาวบ้านเห็นพระภิกษุรูปนี้ มีความตั้งใจในการปฏิบัติธรรม จึงพร้อมใจกันสร้าง บรรณศาลาถวายท่านหลังหนึ่ง พอถึงฤดูเข้าพรรษา ท่านก็ปฏิบัติธรรมอย่างอุกฤษ ตลอดทั้งพรรษา ทำความเพียรไม่เคยขาดเลย แต่ว่าท่านก็ไม่สามารถ บรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งได้ จึงเกิดความท้อแท้ใจ คิดไปเองว่า บุคคลทั้งสี่เหล่า ที่พระบรมศาสดาตรัสไว้ เราก็คงจะเป็นประเภทปัทปรมะกมัง ถึงไม่ได้บรรลุธรรมกับเขาสักที เมื่อคิดแล้วจึงเดินทางกลับวัดพระเชตวันทันที เมื่อพระภิกษุรูปนี้กลับถึงวัดแล้ว พระอุปัชฌาย์อาจารย์และเพื่อนสหธรรมิก ที่คุ้นเคยกัน ต่างก็มาถามถึงผลการปฏิบัติธรรม ท่านก็บอกไปตามความเป็นจริง และบอกเหตุผลที่ตนละทิ้งความเพียร พระอุปัชฌาย์และเพื่อนสหธรรมิก จึงนำตัวท่านเข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา พระบรมศาสดาตรัสถาม ถึงเหตุที่พากันมาเข้าเฝ้า พระภิกษุจึงกราบทูลเรื่องราวทรงทราบ พระบรมศาสดาได้ตรัสถามพระภิกษุรูปนี้ว่า จริงหรือภิกษุ ที่เขาบอกว่าเธอละทิ้งความเพียร พระภิกษุรูปนี้จึงกราบทูลว่า จริงพระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ทำไมเธอจึงละทิ้งความเพียรเสียเล่า การบรรลุพระอรหัตผลอันเลิศ ในพระศาสนานี้ จะเกิดขึ้นเฉพาะกับคนที่มีความเพียรเท่านั้น ถ้าเธอเกียจคร้านเสียแล้ว ก็ไม่สามารถจะเข้าถึงได้ ในอดีต เธอเองก็เป็นผู้มีความเพียร และอดทน ต่อโอวาทของเรามาแล้ว พระภิกษุจึงทูลอาราธนา ให้พระบรมศาสดาตรัสเล่าให้ฟัง พระองค์ยังตรัสให้ฟังว่า ในอดีตกาลมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ครองราชย์อยู่ในเมืองพาราณสี พระโอรสองค์สุดท้ายของพระองค์ เป็นที่รักใคร่ของชาวเมืองทั่วทั้งพระนคร เพราะพระโอรส ทรงสงเคราะห์ชาวเมือง โดยสังฆวัตถุสี่ ต่อมาพระราชา ได้ทรงพระประชวร พวกอำมาตย์จึงทูลถามกันว่า ถ้าพระองค์ทรงสวรรคตแล้วจะมอบราชสมบัติให้พระโอรสองค์ไหน เพราะพระราชโอรสมีมากถึงหนึ่งร้อยพระองค์ พระราชาจึงตรัสว่า พระโอรสองค์ไหนครองใจพวกท่านและชาวเมืองได้ ก็จงยกราชสมบัติ ให้กับพระโอรสองค์นั้นครองราชย์ต่อจากเราเถิด หลังจากที่พระราชาสวรรคตแล้ว พวกเราอำมาตย์ก็จัดงานถวายพระเพลิง พอถึงวันที่เจ็ดจึงประชุมกัน เพื่อมอบราชสมบัติให้กับพระราชโอรส ต่างตกลงทำตามพระดำรัส ที่รับสั่งไว้ก่อนสวรรคต และพร้อมใจกันมอบราชสมบัติ ให้กับพระโอรสองค์สุดท้าย ที่ทรงพระนามว่า สังวรกุมาร เพราะพระโอรส เป็นที่รักใคร่ของประชาชนทั่วทั้งเมือง และสามารถ ครองใจเหล่าอำมาตย์ข้าราชบริพารได้ พระองค์จะมีความเหมาะสมกว่าพระโอรสองค์อื่นๆพระเจ้าสังวรมหาราช ทรงทำตามโอวาทที่อำมาตย์พระโพธิสัตว์ ได้แนะนำเป็นอย่างดี แล้วก็ทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม ฝ่ายพระโอรสอีกเก้าสิบเก้าพระองค์ ซึ่งปกครองเมืองอยู่แถบชนบท ทรงสดับข่าวการสวรรคตของพระราชบิดาแล้ว ทรงทราบว่า พวกอำมาตย์ได้พร้อมใจกัน มอบราชสมบัติให้กับพระโอรสองค์สุดท้าย พระโอรสเหล่านั้น เมื่อทราบแล้วต่างก็ไม่พอพระทัย เพราะดำริว่า ควรมอบราชสมบัติ ให้กับพระโอรสองค์ใหญ่ จึงส่งหนังสือ ถึงพระเจ้าสังวรมหาราชว่า จะมอบฉัตรให้กับพระเจ้าพี่หรือจะรบกัน แล้วยกทัพมาล้อมเมืองเอาไว้ เมื่อพระราชาทรงรับทราบแล้ว จึงรีบเข้าไปปรึกษากับอำมาตย์พระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์จึงกราบทูลว่า พระองค์ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่แบ่งราชสมบัติของพระบิดา ทรงไปถวายกับพระโอรสทั้งเก้าสิบเก้าพระองค์เท่าๆกัน พร้อมกับส่งสารไปว่า ไม่ต้องการรบกับพระเจ้าพี่ทุกๆพระองค์ เมื่อพระอุโบสถกุมาร พระเจ้าพี่องค์ใหญ่ ได้รับสารแล้ว จึงได้เรียกพระโอรสที่เหลือทุกๆพระองค์ มาหารือ แล้วตรัสว่า พระราชาน้องชายของพวกเรา ไม่ได้คิดเป็นปฏิปักษ์ต่อพวกเรา และชาวพระนคร ก็เต็มใจสถาปนา น้องเราให้เป็นพระราชา ฉะนั้นพวกเราจะได้ไปขัดขวางเลย พระโอรสเจ้าพี่ทั้งหลาย จึงพร้อมใจกันแสดงความยินดี และเอาราชสมบัติ กลับไปมอบคืนให้กับพระราชา แล้วต่างก็แยกย้ายกันกลับ ไปยังหัวเมืองของตน หลังจากนั้น พระราชาจึงตรัสรับสั่ง ให้เหล่าอำมาตย์ เอาราชสมบัติ ตามไปถวายพระโอรสแต่ละเมืองในภายหลังอีก วันหนึ่ง เหล่าพระโอรสต่างเสด็จ เข้ามายังเมืองพาราณสี พระอุโบสถกุมาร ทรงทอดพระเนตรเห็นสิริสมบัติ ของพระเจ้าสังวรมหาราชแล้ว ทรงดำริว่า พระราชบิดาของพวกเรา พระองค์เหมือนจะรู้ล่วงหน้าว่า สังวรกุมารนี้มีความเหมาะสม ที่จะเป็นพระราชา จึงได้ส่งพระโอรสองค์อื่นๆไปครองเมืองต่างๆโดยรอบ พระเจ้าสังวรมหาราช ได้ทรงพระราชทานยศตำแหน่งใหญ่ ให้กับพระโอรสเจ้าพี่ทุกๆพระองค์ พระโอรสเหล่านั้นประทับอยู่ในพระราชวังนานถึงสิบห้าวัน ก่อนที่จะเสด็จกลับ และได้ทูลกับพระเจ้าสังวรมหาราชว่า พวกพี่ๆจะช่วยกันดูแลเมืองแถบชนบท จะได้ไม่มีพวกโจรมารุกราน น้องไม่ต้องห่วง ขอครองราชย์อย่างมีความสุขเถิด แล้วต่อมาต่างก็เสด็จกลับไปยังเมืองของตน เมื่อพระบรมศาสดา ตรัสเล่าเรื่องจบ จึงตรัสย้ำกับภิกษุอีกว่า เมื่อก่อนเธอยังอดทนต่อโอวาทของเรา ทำให้ถึงความเป็นใหญ่กว่าใครในพระนคร และทำไมชาตินี้ จึงจะละทิ้งความเพียรเสียเล่า พอจบพระธรรมเทศนา พระภิกษุรูปนี้ ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน เราจะเห็นได้ว่า คนเราเน่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในทางโลกหรือทางธรรม หากจะเอาดีให้ได้ ก็ต้องอาศัยความขยันหมั่นเพียรด้วยกันทั้งนั้น ถ้าใครเกียจคร้าน จะประกอบการงานอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ และก็มีชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบาก ฉะนั้น เราต้องมีความขยันหมั่นเพียร ในการงานทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วชีวิตของเราก็จะประสบความสุข และความสำเร็จในชีวิตกันทุกๆคนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกคน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้จะสร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต